เฮ้ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับ นี่ เราจะมาเปิดกล่องของเล่นอยู่ที่นี่เลย สนามออกกำลังกาย สวนออกกำลังกายนะครับ นี่คือเจ้าดราก้อนของเรา นี่มันยืนอยู่บนไอ้นี่เลย โอ้ย สุดยอดไปเลย นี่ หมุน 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 โอ้ย เวียนหัวตีลังกาตกไปแล้ว นี่ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวตัวที่สอง โอ้ นี่เจ้าหมูน้อย เจ้าหมูน้อยไม่เดินนะ นี่เจ้าไดโนเสารัส ไดโนเสาร์ โอ้ my god นี่ ว้าว วู้ฮู้ Hello baby crocodile จระเข้ตัวใหญ่ นี่จระเข้เดินอยู่บนนี้เลย ไปได้หรือเปล่า นี่เราอยู่ที่มัน โอ้โห มันล้มไปแล้วทุกคน นี่มันยืนอยู่บน ให้มันเดินบนนี้ดิ หมุนดิ ว้าว หมุนจู จระเข้ crocodile อันนี้รถขายไอศกรีมทุกคน ไอศกรีม ไอศกรีมมาแล้วครับ วู้ นี่ รถขายไอศกรีม โอ้ ว้าว crocodile มีอะไรมั่ง มีกระต่าย rabbit เจ้า rabbit ทุกคน วู้ rabbit โอ้ ลิงชิมแปนซี นี่ เดี๋ยวให้ลิงขึ้นบนนี้ดีกว่า เอา โอ้โห วู้ หมุนไปแล้วทุกคน หมุนแล้ว ตกไปแล้วหนึ่งตัว สองตัว พอ นี่ elephant ช้าง นี่เดี๋ยวให้ช้างขึ้นมั่งดีกว่า โอ้ย หมุน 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 โอ้ โอเค ทุกคน วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย